同学们大家好สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นม.3 ทุกคน สำหรับวันนี้นะคะก็กลับมาพบกับเราซือพัชราเช่นเดิมนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อหน้ากันนะคะ ยังไงก็ยังได้เจอกันไปอีกยาวๆในส่วนของคลิปออนไลน์นะคะ สำหรับในคลิปนี้ค่ะ เราก็ยังคงอยู่ในตี้อู่เคอตี้อู่เคอคือบทที่ 5 นะคะ ชื่อบทของเราก็คือ现在慢慢习惯了现在慢慢习惯了ก็หมายความว่าตอนนี้เริ่มคุ้นเคยแล้ว ทบทวนคำศัพท์กันหน่อยนะคะ ทวนบ่อยๆ จะได้จำกันได้现在คำนี้นักเรียนจะได้เจออยู่บ่อยๆนะคะ แปลว่าตอนนี้ขณะนี้ปัจจุบันนี้นะคะ เดี๋ยวขอมีเมาส์ขีดนิดนึงจะได้จำได้จะได้เห็นชัดนะคะเซียนจ้ายตัวนี้แปลว่าตอนนี้นะคะม่าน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 ก็คือแปลว่าค่อยๆช้าๆนะคะฉีกว้านก็คือคุ้นเคยเหลอคือสิ่งนั้นเกิดขึ้นแล้วนะคะ ตอนนี้เริ่มคุ้นเคยแล้ว ประโยคนี้ <coughs> เป็นประโยคที่เราสามารถใช้ได้กับหลายสถานการณ์เลยนะคะ อย่างที่เราซื้อเคยพูดค่ะ สถานการณ์ที่เราเรียนออนไลน์เนี่ยก็เช่นเดียวกัน เราก็สามารถใช้ประโยคนี้ได้นะคะ现在慢慢习惯了เมื่อก่อนเนาะเราก็ยังไม่ได้คุ้นเคยอะไรกันรวมถึงเราซื้อด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่นักเรียน เราก็เป็นการเรียนรู้กันทั้งสองฝ่ายค่ะว่าสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมี อุปสรรคทำให้เราไม่สามารถมาเจอกันที่โรงเรียนได้ ทั้งนักเรียนและคุณครูทุกท่านรวมถึงเราซื้อก็ต้องมีการปรับตัวนะคะในการที่จะหาวิธีการที่เราจะเรียนรู้ให้ได้นะคะ ตอนนี้เราก็สามารถพูดได้ว่า现在慢慢习惯了คราวนี้เรามาทบทวนคำศัพท์กันก่อนนะคะ เราซื้อพัชราเคยบอกอยู่เสมอว่า เนื้อหาที่เราซื้อนำมาสอนเนี่ยเราซื้อจะพยายามไม่สอนเยอะ ในภาษาจีนพื้นฐานในระดับของเราเนี่ยเราซื้ออยากสอนให้นักเรียนอ่านพินอินให้ออก อย่างน้อยอ่านให้ออก แล้วก็ จดจำคำศัพท์นะคะ เพื่อนำไปใช้ได้ในส่วนที่เราสามารถเอามันใกล้ตัวของเราอะนะคะคำศัพท์ที่ใกล้ตัวเรา มันก็จะทำให้เราสามารถแบบใช้ได้จริงนะคะ พยายามเรียนรู้พยายามจดจำคำศัพท์ก็ ไม่อยากให้มันไกลตัวหรือว่ายากเกินไป เอาเท่านี้ก่อนน้อยแต่อยากให้ได้นะคะ และการที่เราจะได้คือเราจะต้องทบทวนกันบ่อยๆคำศัพท์ที่เราเรียนกันไปตั้งแต่ EP 1 ตอนนี้เราซื้อเรียกเป็น EP เนาะ EP 1 EP 2 นะคะ รวมมาถึง EP นี้เราจะมาทบทวนกันก่อน เพราะเราเรียนกันไปแค่ครั้งสองครั้งเนี่ยไม่มีทางที่จะจำได้แน่นอน เพราะกว่าเราซื้อจะจำคำศัพท์ได้แต่ละคำนะคะ เราซื้อพูดและเราซื้อเขียน เขียนเยอะมาก จนถึงทุกวันนี้เป็นเหล่าชื่อเป็นคนสอนแล้ว ก็ยังจะต้องเขียนอยู่นะคะ เพื่อท่องศัพท์ ตัวอักษรจีนเนี่ยจะค่อนข้างที่จะยากตรงที่ว่า เราจะต้องเขียนเราถึงจะจำได้ ถ้าภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยเราอาจจะพอแบบสะกดแล้วเราก็จำได้ง่ายกว่านะคะ แต่จีนเนี่ยถ้านักเรียนมองด้วยตาเนี่ย มันจะแบบไม่สามารถที่จะจำได้เราต้องลงมือเขียนให้มือเราคุ้นอะไรแบบนี้ค่ะ ฉะนั้นอย่าว่ากันนะถ้าเราซื้อแบบว่าให้เขียนหรืออะไรอย่างเงี้ยบ่อยๆมันคือธรรมชาติของวิชาจริงๆนะคะ อ่ะคราวนี้ มาดูมาทบทวนคำศัพท์กันนะ คำศัพท์แรกนะคะที่เราได้เรียนกันไปแล้วนะขอเปลี่ยนนิดนึงเป็นปากกาโอเคคำแรกนะคะคำนี้ เจียง เจียงแปลว่าพูดนะคะพูดเจียงฮั่นหยู่พูดภาษาจีนเป็นต้น คำที่สอง คือ แปลว่าดื่ม คำที่สาม เสี่ยง เสี่ยง แปลว่าคิดถึงก็ได้หรือแปลว่าอยากก็ได้นะคะอยากที่จะทำสิ่งนั้นหรืออยากที่จะ เหมือนการวางแผนไว้ค่ะเราหวังเราคาดหวังเราวางแผนไว้ว่าเราจะทำอยากทำสิ่งนั้น คำถัดมาค่ะฉิงจิ้น ฉิงจิ้น ฉิงจิ้นแปลว่าเชิญเข้านะคะ ถัดมาค่ะฉิงจั่ว ฉิง จั่ว ฉิงจั่วก็แปลว่าเชิญนั่งคำว่าฉิงนะคะเน้นอีกครั้งจะแปลว่าเชิญกรุณาได้โปรดนะคะเป็นคำสุภาพเหมือน please ในภาษาอังกฤษนะคะภาษาไทยก็คือเชิญอะไรอย่างนี้แต่จิ้นจิ้นกับจั่วเนี่ยก็เป็น verb นะคะเป็นคำกริยาก็ เข้าแล้วก็ให้นั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พูดให้มันสุภาพมากขึ้นก็จะเป็นชิงจั่วชิงจิ้น ถัดมาค่ะมาคำต่อมาคำที่6ม่านม่าน ม่านม่าน ม่านม่านแปลว่าช้าๆนะคะม่านคำเดียวเนี่ยก็คือช้าม่านม่านคือทำให้มันแบบรู้สึกว่าเน้นย้ำบ่อยว่าช้าๆหน่อยนะ อย่าลืมนะคะเราสึกกลัวว่าหลายคนจะแบบแมนๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะแยกให้ออกระหว่างภาษาจีนกับภาษาอังกฤษถึงแม้มันจะใช้ตัวอักษรเดียวกันนะแต่คำอ่านออกเสียงของตัวอักษรเราจะอ่านไม่เหมือนกันนะคะแยกความจำของเรานิดนึงนะม่านๆนะคะม่านๆคือช้าๆม่านๆคือดื่มช้าๆค่อยๆดื่มนะแบบนี้ค่ะ ถัดมาค่ะ ฉีกว้าน ฉีกว้าน ฉีกว้านแปลว่าคุ้นเคยหรือว่าเคยชินนะคะ ต่อมานี่เลยฮั่นหยู่ ฮั่นหยู่แปลว่าภาษาจีนเจียงฮั่นหยู่พูดภาษาจีนบอกแล้วนะว่าครั้งที่แล้วที่เราเรียนกันไปฮั่นหยู่เนี่ยเราจะเน้นไปทางด้านการฟังพูดนะคะ คราวนี้ถัดมาค่ะจงเหวิน จงเหวินจงเหวินก็คือภาษาจีนเช่นเดียวกันอันนี้จะเน้นไปทางด้านตัวอักษร หรือว่าการอ่านการเขียนนะคะ และคำสุดท้ายคำนี้เป็นเรียกว่าวลี วลีจะเป็น ยังไม่ถึงเป็นประโยคอะค่ะแต่ว่ามันจะมีความสมบูรณ์ในตัวมันเองในระดับหนึ่งที่ถ้าเราพูดเนี่ยเราก็สามารถเข้าใจได้อะค่ะหนาหลี่หนาหลี่ ซ้ำกันนะคะหนาหลี่ หนาหลี่เป็นคำตอบกลับเวลามีคนชมเราเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ หนาหลี่หนาหลี่ไม่หรอกค่ะไม่ขนาดนั้นหรอกประมาณนั้นนะคะ ถัดมาค่ะคำที่11คำที่11นะคะคำนี้อันนี้จะเป็นแบบหลักๆจะเป็นลักษณะนามกับคำนามต่างๆและอันนี้จะค่อนข้างที่จะเข้าใจง่ายไม่ซับซ้อนเท่าไหร่นะคะมาดูคำที่11ค่ะคำนี้เปย <coughs> เปย คำว่าเปยนะคะแปลว่าแก้วในบทนี้เนี่ยจะหมายถึงลักษณะนาม แก้วที่แบบแก้วน้ำไม่ใช่แก้วที่เป็นคำนามนะคะที่เราจับต้องได้ลักษณะนามคือหน่วยน้ำหนึ่งแก้วนมหนึ่งแก้วอย่างเงี้ยค่ะเป็นลักษณะนาม ถัดมาค่ะ ผิง ผิง แปลว่าขวดเช่นเดียวกันค่ะขวดในที่นี้ไม่ได้เป็นคำนามเป็นลักษณะนามน้ำหนึ่งขวดนมหนึ่งขวดโค้กหนึ่งขวดนะคะ มาดู13ค่ะคำที่13คำนี้ฉา ฉาเสียงสองนะคะจะแตกต่างจากภาษาไทยนิดนึงนะคะฉาแปลว่าชาหรือว่าน้ำชานั่นเอง ถัดมาค่ะคำที่14เขอเลอ เขอ เลอเขอเลอแปลว่าโค้กนะคะหรือว่าโคคาโคล่าก็ได้หมายความได้ทั้งสองอย่างนะคะจัดอยู่ในลักษณะประเภทเดียวกันเครื่องดื่มอย่างเดียวกันนะ ต่อมาค่ะบางคนก็ชอบดื่มอันนี้ เขอเขอ เขอเขอ จริงๆอันนี้จะอ่านว่าเขอนะคะแต่จำได้หรือเปล่าว่าเสียง3กับเสียง3อยู่ติดกันเราจะอ่าน3 3ไม่ได้เราจะต้องอ่านเป็นเสียง2และ3นั่นก็คือเขอ เขอ เขอเขอก็คือโกโก้นะคะบางคนก็จะชอบดื่มโกโก้ เครื่องดื่มประเภทต่อมานะคะ เครื่องดื่มประเภทต่อมา ก็คือเป๊ปซี่นะคะ เป๊ปซี่ก็ค่อนข้าง แล้วแต่ความชอบของคนเนาะ บางคนก็จะชอบเคอเลอร์ ก็คือโค้ก แต่บางคนก็จะชอบเป๊ปซี่นะคะ แล้วแต่มันจะมีความแตกต่างของรสชาติเครื่องดื่มอยู่ เอกลักษณ์ของยี่ห้อเขาอะค่ะ มาดูเป๊ปซี่เราจะออกเสียงว่า ป่ายชื่อ ป่ายชื่อ ป่ายชื่อก็คือเป๊ปซี่นะคะ สำหรับเราซื้อเนี่ยได้หมดนะ เคอเลอร์ก็ได้ ป่ายชื่อก็ได้ เราซื้อรู้สึกว่าก็ไม่ได้แตกต่างนะคะ ดื่มได้หมดนะ มาดู 17 ค่ะ ขออภัยค่ะ คาเฟ่ คาเฟ่ คาเฟ่ก็คือกาแฟ อันนี้ไม่ดื่มไม่ได้เลยนะคะ สำหรับเราซื้อนะ ไม่แบบ ต้องดื่มทุกวันนะคะ ชอบมาก รู้สึกว่าถ้าไม่ดื่มคือแบบ ไม่ขาดอะไรไปวันนั้น แล้วอีกอย่างจะปวดหัวด้วยคาเฟ่นะคะ สำหรับเราซื้อเนี่ย และอีกหลายๆคนนะ ก็จะแบบว่า คาเฟ่คือสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย ต่อมาค่ะ อันนี้นักเรียนดื่มได้และมีประโยชน์ต่อตัวนักเรียนเช่นกัน กัวจื้อ กัว จื้อ กัวจื้อก็คือน้ำผลไม้นะคะ อันนี้นักเรียนควรจะดื่มเป็นประจำเลย วิตามินต่างๆเยอะแยะ และ 19 นะคะ 19 ก็ เหมาะสมกับวัยนักเรียนเช่นเดียวกัน นิ้วหน่าย นิ้ว หน่าย นิ้วหน่ายก็คือนมวัวนะคะ เนื่องจากนิ้วเนี่ยจะแปลว่าวัวนะคะ นิ้วหน่ายก็คือนมวัวจะจริงแต่จริงๆอ่ะส่วนใหญ่จะแปลว่านมเฉยๆก็ได้ แต่ว่าเราก็ควรจะรู้ไว้ว่านิ้วคือวัว มันก็จะเน้นไปทางด้านนมวัวนะคะ เพราะนมในท้องตลาดส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นนมที่เป็นน้ำนมจากวัวนะคะ จากโคนมอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าเป็นนมมันจะมีนมประเภทอื่นอยู่นะ อย่างเช่นนมแพะอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าราคาของนมแพะเนี่ยจะค่อนข้างสูง มันจะมีบางคนที่แบบดื่มนมวัวไม่ได้เลย แพ้สารอะไรบางอย่างนะคะ ก็จะต้องไปดื่มนมแพะอย่างนี้ ใครไม่แพ้เนี่ยก็ โชคดีไปนะคะ นมวัวแบบค่อนข้างที่จะราคาไม่สูงนะคะ เหนียวหน่ายนมวัว คราวนี้มาดูเนื้อหาสำคัญนะคะ หรือว่าประโยคของเราใน EP นี้กัน EP ที่ 3 แล้วนะคะ นั่นก็คือประโยคเราซื้อไม่เอายากแล้วก็ไม่เยอะด้วยนะคะ แต่อยากให้นักเรียนฝึกพูด นอกจากจะเขียนหรือบันทึกอะไรต่างๆ เวลาเราซื้อให้งานไปแล้วนะคะ อย่าลืมพูดนะคะ เพราะบางงานเนี่ยเราซื้ออาจจะสั่งให้พูดอัดคลิปส่งบ้างนะคะ เพราะว่าถ้าเผื่อเราพูดออกมาเนี่ยมันจะทำให้เรารู้ว่าโอเคเราพูดผิดพูดถูกนะ มาดู บทสนทนานะคะ หรือว่าประโยคที่เราจะใช้พูดได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพูดกับเพื่อน หรือว่าเวลาเราอาจจะมีโอกาสได้ไปจีนแล้วเราได้ไปสั่งเครื่องดื่มเหล่านี้นะคะ มาดูประโยคที่1นะคะ A สมมตินักเรียนอาจจะถามเพื่อนก็ได้A นะคะ 你想喝什么อีกรอบนะคะ你想喝什么จริงๆประโยคนี้นะคะ你เสียง3เสียงเสียง3แต่เราซื้อต้องอ่านเป็น2 3จำได้ใช่ไหมคะเมื่อกี้เพิ่งพูดถึงเลยถ้า3 3อยู่ติดกันเราต้องอ่านเป็น2 3ก็เลยออกเสียงเป็น你想喝什么ประโยคนี้ไม่ยากเลยค่ะตรงตัว เลยถ้านักเรียนจำคำศัพท์ได้นะคะหนี่ก็คือคุณหรือว่าเธอก็ได้เสี่ยงอยาก แบบอยากจะทำอะไรอยากจะดื่มเฮอ什么เธออยากดื่มอะไร你想喝什么你想喝什么ยากไหมคะประโยคนี้แปลสั้นๆตรงตัวและง่ายๆมาดู B-boy ตอบกันค่ะสมมติว่าเราพูดกับเพื่อนอีกคนนึงแล้วเพื่อนก็คือ B-boy นะ B-boy ก็บอกตอบว่า我想喝可乐我想喝可乐เช่นเดียวกันนะคะจากวก็ต้องกลายเป็นวเสียง33อ่านติดกันไม่ได้นะ我想喝可乐喝นะคะก็แปลว่าดื่ม可乐แปลว่า可乐แปลว่าอะไรคะแดงๆ可乐แปลว่าโค้กนะคะ B-boy ประโยคนี้เช่นเดียวกันค่ะตรงตัวง่ายๆจะยังไม่ซับซ้อนนะคะถ้าจำคำศัพท์ได้นักเรียนจะสามารถแปลได้แน่นอน แปลว่าฉันอยากดื่มโค้กนะคะ คราวนี้ มาดู รูปแบบประโยคที่2นะคะถ้าสมมุติว่าอยากจะ บอกความต้องการของเราไม่ว่าเราจะบอกเพื่อนอาจจะฝากเพื่อนซื้ออาจจะเป็นสถานการณ์ในส่วนของเราอยู่โรงอาหาร เราก็บอกความต้องการของเราไปก็ได้หรือเราจะ ไปซื้อของตามร้านค้าหรือว่าอาจจะมีบูธข้างทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็มีนะประเทศจีนก็มีเราก็สามารถสั่งเวลาความต้องการของเราอะค่ะบอกว่าเราอะอยากได้โค้กอยากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้แบบนี้นะแล้วก็พูด ในรูปแบบนี้ได้นะคะ มาดูกัน我要一杯可乐我要一杯可乐คราวนี้ประโยคนี้นะคะจะเริ่มต้องแปลเขาเรียกว่า ไม่ตรงตัวและไม่เรียงซ้ายไปขวาหรือ1 2 3 4แล้วมันจะมีการสลับกันของภาษาไทยกับภาษาจีนนะคะวอแปลว่าฉันหรือว่าผมหนูได้หมด ย่าวคำนี้นะคะย่าวเดี๋ยวเราซื้อเขียนให้ เอาตรงไหนดีย่าวตัวนี้นะคะขอเป็นพินอินแล้วกันนะจะได้ไวนะคะย่าวแปลว่าต้องการนะคะอันนี้คำศัพท์เพิ่มเติม ต้องการ ลายมือด้วยเขียนด้วยเมาส์นะอาจจะแบบแปลกๆหน่อยนะคะย่าวแปลว่าต้องการ ฉันต้องการคราวนี้ตรงนี้จะเริ่มไม่เหมือนภาษาไทยและ ภาษาจีนเราจะเอาจำนวนขึ้นก่อน แล้วตามด้วยลักษณะนาม แล้วตามด้วยอะไรคะเครื่องดื่ม หรือว่าคำนาม ตัวเลขนะคะหมายเลขหนึ่งขึ้นก่อน ลักษณะนามตามมาและตามด้วยคำนามหรือว่าเครื่องดื่มนะคะในบทเรียนนี้นะก็เลยจะกลายเป็นฉันต้องการเห็นไหมโค้กหนึ่งแก้ว โค้กจะมาอยู่ตรงนี้นะคะสำหรับภาษาไทยเนี่ยจะกลับกันคือเอาเครื่องดื่มเอาคำนามขึ้นมาก่อนแล้วเป็นจำนวนแล้วค่อยเป็นแก้ว อย่าเพิ่งงงนะดูดีๆนะคะภาษาจีน我要一杯可乐นะคะเอาจำนวนตามด้วยลักษณะนามและตามด้วยคำนาม แต่ภาษาไทยจะเป็นฉันต้องการโค้กหนึ่งแก้วก็คือฉันต้องการเอาเครื่องดื่มคำนามขึ้นมาก่อนจำนวนแล้วก็ลักษณะนามจะต่างกันนิดหน่อยนะคะ มาทบทวนหน้านี้กันอีกหนึ่งรอบนะคะ A 你想喝什么你想喝什么แปลว่าเธออยากดื่มอะไร B boy B boy บอกว่า我要ขออภัยค่ะ我想喝可乐我想喝可乐แปลว่าฉันอยากดื่มโค้กนะคะ可乐ก็คือโค้กมาดูรูปแบบที่2ค่ะอันนี้บอกความต้องการคราวนี้เราจะแบบบอกจำนวนไปด้วยแหละไม่ใช่แค่บอกความว่าอยากดื่มนะแต่ฉันแบบต้องการนะ我要一杯可乐我要一杯可乐ฉันต้องการโค้กหนึ่งแก้วแบบนี้นะคะอันนี้เป็นการที่แบบบอกเพื่อนฝากเพื่อนซื้อของหรือว่าเวลาเราจะไปซื้อของ บนรถเข็นหรืออะไรเงี้ยข้างทางก็ได้นะคะ อย่าลืมค่ะที่เราซื้อขีดเส้นใต้นะคะ เดี๋ยวลบออกนิดนึงนักเรียนจะได้เห็นชัดๆขีดเส้นใต้แล้วก็ตัวหนังสือสีแดงนะคะ นักเรียนสามารถที่จะใช้คำศัพท์สลับสับเปลี่ยนได้ค่ะเห็นคำศัพท์ในกรอบข้างๆไหมคะ เอามาสลับสับเปลี่ยนได้เลยทั้ง B boy ทั้งสองอันนะคะทั้งประโยคนี้กับประโยคนี้ยกตัวอย่างเช่น我想喝可可ฉันอยากดื่มโกโก้我想喝百事ฉันอยากดื่มเป๊ปซี่ หรือจะเป็น我要一杯一杯ก็คือ1แก้วนะ一杯咖啡สมมติเราซื้อไปสั่งกาแฟนะคะฉันต้องการกาแฟ1แก้ว我要一杯咖啡หรือจะเป็น我要一杯果汁แบบนี้ก็ได้นะคะเพราะเครื่องดื่มเหล่านี้เราสามารถสั่งเป็นแก้วก็ได้หรือลักษณะนามอีกอันนึงที่เราซื้อสอนก็คือคำว่าอะไรคะผิงที่แปลว่าขวดนะคะ เครื่องดื่มแบบนี้บรรจุทั้งแก้วก็ได้นะคะหรือจะใส่ขวด บรรจุในขวดก็ได้เช่นกันนะอย่าลืมฝึกพูดบ่อยๆนะคะ我想喝แล้วก็ตามด้วยเครื่องดื่ม我要一杯แล้วก็ตามด้วยเครื่องดื่มอะไรก็ได้ มาดูในส่วนของประโยคในรูปแบบที่2นะคะอันนี้เป็นตัวอย่างในการ ชมเรื่องเรื่องหนึ่งนะคะของใครสักคนยกตัวอย่างประโยคนี้แล้วกันนะคะเป็นเราเรียนภาษาจีนเนาะเราก็ต้องแบบว่า ถ้าเราพยายามฝึกพูดบ่อยๆถึงแม้มันอาจจะไม่ได้ดีมากแต่ว่าถ้าเราพูดได้บ้างอะไรเงี้ยก็ถือว่าดีแล้วนะคะจริงๆแบบบางทีเราอาจจะไม่ได้พูดเก่งนะถ้าเป็นคนจีนนะได้ยินเราพูดเนี่ยเขาจะแบบว่าชมเราแบบเยอะมากเลยอะค่ะเขาเหมือนเป็นการให้กำลังใจเราเยอะๆมากๆเลยนะคะฉะนั้นอย่ากลัวการพูดพยายามพูดนะคะ มาดูตัวอย่างประโยคนะคะ A ชมเพื่อนว่า你的汉语讲得很好啊อีกรอบนะคะ你的汉语讲得很好啊你的汉语讲得很好啊ประโยคนี้นะคะค่อนข้างที่จะเริ่มแบบแกรมมายากแหละแต่ว่าเอาเป็นว่าไม่ต้องไปอย่าเพิ่งไป เขาเรียกอะไรสนใจตรงนั้นมากนะคะเราซื้อเอาความหมายให้นักเรียนเข้าใจก่อนว่ามันเป็นประโยคที่แบบเราชมหรือว่าเราอาจจะเอาไปไว้พูดกับใครก็ได้นะคะ มาดูวิธีการแปลกันคร่าวๆนะคะหนีเตอฮั่นหยู่บอกแล้วว่าเวลาเจอเตอแปลจากข้างหลังไปข้างหน้า ฮั่นหยู่แปลว่าภาษาจีนใช่ไหมคะซึ่งจะเน้นไปทางการฟังพูด ภาษาจีนของคุณ เจียงเตอเหินหาว่าคำว่าเจียงเนี่ยแปลว่าพูดบอกแล้วว่าเห็นไหมคะว่าฮั่นหยู่มันจะเน้นไปด้านการฟังพูด เตอคำนี้เป็นคำที่เชื่อม คำกริยาเพื่อบอกผลลัพธ์ว่า ทำสิ่งนั้นได้ผลลัพธ์เป็นแบบไหนอย่างในตัวอย่างประโยคนี้เนี่ยเขินหาวคือดีมากพูดได้ดีมากนะภาษาจีนของคุณดีมากนะ คำนี้เป็นคำเสริมน้ำเสียงนะคะอันนี้เป็นคำเสริมน้ำเสียงของเราภาษาจีนก็มีคำเสริมน้ำเสียง ฉะนั้นประโยคนี้你的汉语讲得很好啊ภาษาจีนของคุณน่ะดีมากเลยนะ คือคุณพูดได้ดีมากเลยนะเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นคำชมนะคะ B boy ใช้ประโยคนี้ตอบกลับเลย哪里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 ไม่หรอกค่ะ ไม่หรอกครับ ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ ประมาณนี้นะคะ ความหมาย ดังนั้น อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะ ว่าถ้ามีคนชมเรา เราจะใช้哪里哪里อย่างไรนะคะ你的汉语讲得很好啊อันนี้ก็อยากจะใช้คำพูดนี้ชมนักเรียนทุกคนนะคะ อย่าลืมฝึกพูดกันบ่อยๆนะคะ พูดออกมาก็จะทำให้เราเก่งขึ้นนะคะเป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเนื้อหาในบทนี้นะคะ เนื่องด้วยอาจจะยาวนิดนึงเพราะเราทบทวนกันตั้งแต่ต้นแล้วก็จนมาถึงเป็นประโยคนะคะ ดังนั้นอย่าลืมนะคะ ทบทวนกันบ่อยๆ เนื้อหาสำหรับที่เราซื้อเตรียมมาสอนนักเรียนในแต่ละ EP ในแต่ละคาบนะคะ จะไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ดูเหมือนเยอะแต่ว่ามันจะไม่เยอะแล้วมันจะเป็นการทบทวนซ้ำๆนะคะ เนื่องจากว่าเราเรียนครั้งเดียวหรือว่าพูดครั้งเดียวมันไม่มีทางจำได้นะคะ ต้องพูดบ่อยๆซ้ำๆเราก็จะคุ้นเคยกับมันนะคะอย่างไรก็ตามอย่าลืมนะคะ เดี๋ยวในคลิปนะคะ เดี๋ยวจะไปโพสต์ลงในกลุ่มของเรานะ แล้วอย่าลืมทำงานส่งใต้คลิปใต้โพสต์เช่นเดิมนะคะ อย่าลืมทบทวนพูดบ่อยๆ เรียนภาษาจีนไปกับเหล่าซื้อพัชรานะคะสำหรับคลิปนี้ใจเจียน